เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะน้องอันปันวันนี้ วันนี้มีเพื่อนขับรถให้ไม่อ้าปากเลยนะคะ เพื่อนขับรถนิ่มมากนะคะเพื่อนขับรถนิ่มมากนะคะ <laughs> ถ้าแม่น้องอันปันขับนะคะเร็วมากนะคะเร็วมากนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่ ขับรถแบบนิ่มมากนะคะ แม่น้องอันปันขับไม่นิ่มค่ะ แม่น้องอันปันอัดร้อยยี่เลยนะคะ ก็โดนมาเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าแต่น้องเขาไปขับรถขับรถนิ่มมากนะคะ วันนี้น้องน้องอันปันมีโอกาสได้ออกจากบ้านนะคะทำธุระเรียบร้อยเสร็จคุณแม่เสร็จนะคะก็พาน้องออกทำคลิปนะคะทำคลิปสวยๆให้กับอ่า เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องอันปันทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ก็นานๆทีได้ออกจากบ้านนะคะก็วันนี้ก็จัดหนักเลยนะคะจัดหนักหลายคลิปนะคะก็นี่คือบรรยากาศของ ช่วงเช้าช่วงบ่ายๆนะคะ ฝนตกมืดครึ้มเลย เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะมันก็บรรยากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ก็ บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะ นี่ขนาดสองข้างทางนะคะสองข้างทางนะคะก็ยังสวยแบบเนี้ย นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่านี่คือบรรยากาศของ ฮอลแลนด์จะไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะคะเพราะว่า ฮอลแลนด์ไม่มีภูเขา แต่บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยแบบวันนี้ไม่มีรถนะคะไม่มีรถแบบสบายสบายเลยนะคะ วันนี้น้องอันปันจะไปหาซื้อผักผลไม้นะคะซื้ออาหารไทยนะคะวันนี้ เห็นไหมคะโอ้บรรยากาศสวยงามมาก หวังว่าทุกคนก็คงได้ ได้เห็นบรรยากาศ ที่ประเทศน้องอันปันอยู่นะคะว้าวสวยงามมากเลยนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยโอ้เพื่อนขับรถดีมากเลย เพื่อนขับรถดีมากเลย บรรยากาศสองสองข้างฝั่งสวยงามมากนะคะ ตะกี้ผ่านทะเลใหญ่นะคะผ่านทะเลใหญ่นะคะ ทะเลทะเลตรงนี้นะคะสามารถอ่า ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นของอังกฤษนั่นเองนะคะแต่ว่า ระยะมันก็ไกลนะแต่ว่าเราก็คร่าวๆให้ให้ฟังให้รู้ว่าตรงนี้แหละก็สามารถไปอังกฤษได้นะคะไปกับเรือนะคะ ถึงจะมีหมอกหมอกมีมีหมอกลงนะคะแต่ว่าบรรยากาศสองข้างทางนะก็สวยมากนะคะ เขียวชอุ่มมากเลยนะคะที่ที่บรรยากาศของฮอลแลนด์ช่วงนี้นะคะไม่ถึงกับหนาวนะคะตอนนี้อยู่ที่แปดองศานะคะตอนนี้วันนี้นะคะแปดองศานะคะนี่คือสองข้างทางข้างฝั่งนะคะให้กับ บรรยากาศวันนี้นะคะบรรยากาศไม่หนาวนะคะแปดองศานะคะตอนนี้นะคะแปดองศานะคะไม่ถึงกับว่าหนาวนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ดูแลแบบ เย็นสบายๆนะคะ ก็ วันนี้ก็มีแค่ นั่งรถชมวิวนะคะเพราะจะกลับไปที่ร้านอาหารจีนนะคะแล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะก็ธุระก็อาจจะเสร็จตอนนี้นะคะสองข้างฝั่งนะคะที่ฮอลแลนด์นะคะส่วนตรงนี้จะปลูกผักนะคะปลูกผักปลูกข้าวโพดปลูกมันฝรั่งเพราะว่าช่วงหน้านี้คือเขาจะไถกลบที่ดินไว้นะคะ เขาจะมีปลูกแค่สองสองฤดูนะคะ อ่าฮะ ปีปีต่อปีนะคะจะปลูกแค่สองครั้งนะคะแต่ละที่นะคะที่สวนของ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 เอ่อชาวสวนนะคะเขาจะไม่ปลูกเหมือนบ้านเรานะคะบ้านเราเอาออกเอาเข้าเอาออกเอาเข้านะคะที่นี่ไม่นะคะคือหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไถดินเอาไว้นะคะไถดินเอาไว้ค่อยปลูกประมาณสัก มีนาเมษานะคะ เพราะเขารู้แล้วว่าการที่ปลูกผัก ปลูกผักเนี่ยเขาจะไม่ซ้ำที่นะคะอย่างวันปีนี้ ตอนนี้ปลูกหัวหอมนะคะปีหน้าปลูกข้าวโพดประมาณนี้นะคะเขาจะไม่ซ้ำเหมือนบ้านเรานะคะนี่คือทำเป็นทำอะไรที่ถูกต้องในการ เกษตรกรนะคะบ้านเรา อย่างปลูกพริกอย่างเงี้ยก็ ปลูกพริกได้ทั้งปีอย่างเงี้ยได้ทั้งปีปีสองปีอย่างนี้นะคะคือเป็นอะไรที่ผิดพลาดนะคะการที่ว่าปลูก อะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือที่ที่ต่างประเทศนะคะเขาจะปลูกแบบว่า ครั้งนี้ปลูกมันฝรั่ง ต่อไปจะปลูกหัวหอม ต่อไปจะปลูกข้าวโพดประมาณนี้นะคะเขาจะไม่ซ้ำเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะนี่คือเป็นอะไรที่ที่น่าจะเรียนรู้นะคะที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าเราก็ ไม่สามารถ ให้คำแนะนำกับคนไทยหลายๆอย่างได้นะคะเพราะว่าบางท่านก็ปลูกข้าวโพดนะคะบางท่านก็ปลูกพริกนะคะบางครั้งก็ปลูกต้นหอมนะคะแต่ที่ที่นี่เขาจะแบบว่า สับเปลี่ยนกันนะเขาจะไม่ปลูกซ้ำกันนะคะเขาจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะนี่คือบรรยากาศของฮอลแลนด์นะคะ ทุกที่นะคะที่ต่างประเทศนะคะหัวหอมก็หัวหอมแล้วก็ต่อไปก็เป็นมันฝรั่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะเขาจะไม่ซ้ำเหมือนบ้านเรานะคะนี่คือเป็นอะไรที่ ทุกประเทศจะจะจะแบบนี้นะคะจะปลูก พืชผักจะไม่ซ้ำกันนะคะแต่ที่เมืองไทยนะคะข้าวโพดก็ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดก็ข้าวโพดพริกก็พริกนะคะแต่ก็ว่าเอาที่เราถนัดนะคะเห็นไหมคะช่วงนี้นะคะช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะปล่อยดินเอาไว้นะคะเขาจะไม่ปลูกผักนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะเนี่ย ที่ตรงนี้ที่เขาปลูกตรงนี้คือเป็นเขาปลูกหัวมันฝรั่งมาเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีหน้าเขาจะปลูกอย่างอื่นนะคะเขาจะสับเปลี่ยนกันนะคะเขาจะไม่ปลูกซ้ำๆกันนะคะที่นี่นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อ่าง่ายๆที่ต่างประเทศนะคะก็หวังว่าทุกคนก็ได้รับชมแบบ สวยๆงามๆนะคะวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มฝนนะคะ ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเช่นเดิมนะคะ